พี่เต๋ อันนี้เนี่ย เอา อัดวีโออยู่อัดให้ผมด้วย <laughs> เอาไม่ต้องทำอะไรเลยให้ให้เห็นผม เห็นป่ะ อัดแล้วอัดแล้ว
อัดแล้วเปิดเสียงยังอ่ะ
วิ่งอยู่
อ่ะ เปิดเสียงยังอ่ะ
ฮะ
มีเปิดเสียงยัง
เปิดเสียงแล้วตอนนี้เราพบกับ
อ่า
ชลบุรีนะครับที่บางแสนนะครับวันนี้มาเที่ยวกันสองคนพี่โต้งไม่ต้องเสียใจเลยนะพี่โต้งนะ
นั่นเหรอ อ่า <laughs> อิจฉาอิจฉาเด้
อิจฉาเด็กกลับเลยเราเที่ยวมาสองวันแล้วแบบ
<laughs> ดำเลย เออว่า
เมื่อวานเมื่อวานไปเที่ยวไหนครับปทุม
เอ
วันนี้เราเที่ยวชลบุรีเมื่อกี้ไปทำบุญช่วยลิงมาครับ
อ ใช่ ใช่เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานไปแม่น้ำไปแม่น้ำวันนี้ไปทะเล
ต้องเสียใจนะ ไปทะเล
อ่าเมื่อวานไปแม่
ไม่ต้องเสียใจนะดูดูโชว์วิวไปก่อนเนี่ยโชว์วิว
อ่า เออ ชมวิว พระอาทิตย์ตกดินเออพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยโอ้โหดูเสียงหน้าตาเลย เดี๋ยวทะเลให้กูรองเท้ากูเปียกกันเลยไอ้เนี่ย เอา อ่ะเปิดพี่โต้งดีกว่าใช่เปิดพี่โต้งเนี่ย
ไม่มีปลาตาย ปลาตาย
เออเออเออ เออโห
ดูที่วิ่งอยู่ว่า โอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยนะ ไม่ต้องเสียใจโต้งนี่
เออ เออขึ้นบินขึ้นบินมาขึ้นบินไป เออ เด็กเกเรเด็กเกเรแม่งเที่ยวทะเล เออเออ ดูของมันเลยดูของมันเลย จะฆ่าตัวตายแล้ว ตายตาย